พูดเร็วโหดเหมือนโกรธลิ้นไก่ Challenge ขับเขียวความเช้าความความความไปเลย
ครับเขียวความเช้าครับขาวความค่ำ
ครับเขียวความเช้าครับขาวความค่ำครับ
ครับเขียวความเช้าครับขาวความค่ำอันนี้ได้
ครับเขียวความเช้าครับขาวความค่ำ
ครับเขียวความเช้าครับ ครับเขียวความเช้าครับขาวความค่ำเย้
โอ้ยอันนี้ผิดแน่ๆ
I don't like this one.
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ หิดแก้ฝี
ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้เหาโอ้ย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้
ย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดย่านัดหมอชิดแก้ฝีแก้ เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวเห็นไหม
แม่งดูดเสียงกันสนุกเลย
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดผัดฟัก
ฟักใช่ เช้าเช้าฟาสผัดฟักเย็น ฟาสผัด ฟักมัดผัด
เช้าฟาสผัดฟักเย็นฟาสฟักผัดครับ
เช้าฟาสผัดฟักเย็นฟาสฟักผัดบูม
อยากได้เร็วกว่าเดิม
เช้าฟาสผัดฟักเย็นฟาสผัดฟัก ถูกนะ ถ้าไป slow อะเช้าฟาสผัดฟักเย็นฟาสผัดฟัก
ถ้านี่ยัง fast ไม่พอ ไป fast กันต่อในโรงภาพยนตร์ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ หก เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์
การดูหนังเรื่องนี้ไม่มีความเสี่ยงผู้ชมภาพยนตร์ควรรีบกดจองตั๋วให้ไวก่อนตัดสินใจไปดูในโรงทุกครั้ง ไม่ห้ามดูเกินวันละสองรอบเด็กสตรีมีครรภ์ผู้ใหญ่วัยรุ่นทุกเพศทุกวัยควรได้รับคำแนะนำให้รับชมโดยทั่วกัน